สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่อง Preaw Wendy อีกแล้วนะคะ วันนี้แพรก็จะมาอัปเดตให้ดูนะว่าโครงสร้างที่เราวางไว้มีอะไรบ้าง ก็คืออันนี้เลยเราเราสร้างหมู่บ้านโซนนี้ไว้เนาะแล้วตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ แพรก็สร้างอันนี้เพิ่มด้วยแหละมีเตาเผาถ่านนะคะ สองที่แล้วก็มีโรงหลอมอีกหนึ่งที่เนาะ เราจะได้มีชุดเกราะแล้วก็อาวุธให้ทหารของเรานะคะ ส่วนตรงนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ตรงนี้ไม่ได้สร้างเนาะ สร้างเอ้า ไม่ใช่สิ กำลังสร้าง อ่า ต่อไปแพรว่าแพรจะเพิ่มประชากรอีกนิดนึง จะได้มีคนทำงานอีกนะคะ อ๋อ ตรงนี้มีซ่อมด้วย เราต้องหมั่นซ่อมบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นไฟมันจะไหม้แล้วเราก็จะเสียตรงนั้นไปเลยเนาะ นี่ตรงนี้ก็ซ่อมนะคะ โอเค เดี๋ยวแพรจะสร้างบ้านก่อนนะ แพรจะสร้างตรงนี้นะคะ อ่า จะสร้างหลังใหญ่สักสองหลัง อ่า ขยับได้ไหม เอาตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหลังนึง โอเค สองหลังนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่เคยสร้างเนี่ย มีโบสถ์อันใหญ่แล้วก็อ้อมีโรงเบียร์ด้วย น่าสนใจค่ะ น่าสนใจ อ่า มีอะไรอีกเนี่ย อันนี้สร้างไปหมดแล้วนะคะ มี ทอผ้าเราสร้างไปแล้วยัง สร้างไปแล้วนี่ แพรว่าแพรจะสร้างโรงเบียร์ตรงนี้ดีกว่า โรงเบียร์ขนาดเล็ก หรือสร้างโบสถ์ดีอะ สร้างโรงเบียร์ขนาดเล็กดีกว่านะคะ ตรงนี้เลย ปึ๊บ เอาต้นไม้ตรงนี้ออก มีโรงเบียร์แล้วก็ เอาโรงละครดีไหม อืม อันนี้คือสนามยิงซ้อมยิงเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ลองสร้างอันนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ นี่วางไว้ตรงนี้ เสียงอะไรอ่ะ มีคนมาเหรอ ไหนอ่ะ อ๋อนี่ค่ะมีคนมาปล้น ทหารของเรากำลังมาค่ะ ทหาร โอ้ ทหารของเราลุมสี่เลยนะคะ ชนะไหมอะ ต้องชนะอยู่แล้วแหละ ทหารเราต้องสี่คนเลยนะคะ นี่ไง โอเค เราเน้นจำนวนเนาะ อันนี้สัญลักษณ์นี้มันขึ้นเพราะว่ามันไม่มีสัตว์ให้ล่านะคะ ทรัพยากรเรามีเยอะไหมตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อ่า เรามีดินค่อนข้างเยอะเลย มีไม้ก็ค่อนข้างเยอะ แต่ข้าวเราไม่ค่อยมีเลยนะคะ แล้วก็ หนังสัตว์ก็ไม่ หนังสัตว์ที่ฟอกแล้วไม่ค่อยมีอ่ะ มันทำงานได้แค่คนเดียวเหรอ งั้นเดี๋ยวพาจะสร้างโรงฟอกอีกหนึ่งอันนะคะ เอ่อ โรงฟอกอันนี้ อันนี้คือโรงฟอก นี่เลย สร้างตรงนี้เลย อ้าว คนไม่พอเหรอ คนไม่พอ เดี๋ยวเราเขาสร้างตรงส่วนนี้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้คนมาช่วยสร้าง โรงฟอกอีกหนึ่งหลังของเรา อ่ะ ตรงนี้ก็ซ่อมนะคะ อ๋อ บ้านเราเสร็จแล้วหนึ่งหลัง โอเค เดี๋ยวให้คนมาซ่อม ไม่ใช่มาซ่อม มาสร้างตรงนี้นะคะ เราควรมีทหารฝั่งนี้ด้วยไหม ควรจะมีนะ แพรว่านะ เนี่ย ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ควรจะมีทหารด้วยนะ เพราะเรามีไอ้ที่เก็บเงินด้วยอะ สร้างตรงนี้แล้วกัน ส่วนอีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็นแถวๆเนี้ย อันนี้หนึ่งอันนะคะ ทำไมข้าวเรามีน้อยจังเลยอ่ะ เลิกตัดขนแกะก่อนดีกว่า แล้วก็ให้เขามาช่วยเกี่ยวข้าวนะคะ โอเค เกี่ยวข้าว ต้องมีคนเกี่ยวข้าวเยอะๆนะคะ โอเค Summer is coming Summer is coming นะคะ ฤดูร้อน ข้าวเนี่ยเราใช้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการทำแป้งแล้วก็ขนมปังใช่ไหมคะ แล้วเราก็ยังต้องใช้มาเลี้ยงหมูอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันใช้เยอะมาก เพราะว่าน่าจะต้องสร้างฟาร์มเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะคะ ต้องสร้างฟาร์มเพิ่ม แพรอาจจะต้องถางป่าที่แพรคิดว่าเว้น เว้นไว้ตรงเนี้ยออก นิดนึง โอเค แล้วแพรก็จะต้องสร้างนี่ฟาร์มอันนี้เลย หนึ่งหลังนะคะ เพื่อให้เขามาช่วยเกี่ยวข้าว แล้วก็สร้างเส้นทางเชื่อมถนน จะได้เดินได้สะดวกนะคะ นี่เลย ส่วนตรงนี้แพรแพรอยากให้มันเป็นสีเขียวอะ แพรก็เลยปล่อยไว้นะคะ ปล่อยไว้ก่อนนะ อ้อ มีคนมา มีคนมาขายของ แพรอยากได้อันนี้เพิ่ม เพราะว่าแพรยัง ยังไม่สามารถผลิตมันได้ แต่แพรคิดว่าแพรมีเงินเยอะ แพรก็น่าจะซื้อไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ อันนี้สักสี่สิบ นี่ก็สักสี่สิบละกัน เอ๊ะ หรือมากกว่านั้น เอาสักหกสิบ เพราะว่าใช้บ่อยนะคะ โอเคได้แล้ว อืม อันนี้เราเพิ่มฐานหนึ่งคนนี่เลย ดูก่อน น้ำเราไม่ค่อยมีเลย ปลาเราก็ไม่ค่อยมี ซึ่งแบบ เออ เรา เรามีที่ตกปลาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าปลาเราไม่ค่อยมีเลย ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ข้าวเรามีน้อย ส่วนองุ่นกับ เอ่อ เมล็ดที่ เอ่อ ไม่ใช่เมล็ดสิ มันเป็นดอก ดอกไม้ที่ทำเบียร์เนี่ย มีเยอะมากเลยนะคะ แต่เบียร์กับไวน์นี่ไม่ค่อยมาเลย หรือ หรือแพลต้องไปทำให้เขาเร่งผลิต อ๋อ นี่ไง ให้เขาเร่งผลิตไวน์กับเบียร์ นี่เลย สองคนเลย ตอนแรกมีคนเดียวนะคะ คือแบบคนเก็บมีหลายคนไง นี่ไง คนเก็บมีสี่คนเลย แต่คนผลิตก็คือมีแค่สอง มีแค่คนเดียว ก็เลยเหลือเยอะนะคะ กินกันให้เมาไปเลย เมื่อกี้มีสิ่งก่อสร้างเสร็จหรือเปล่า อ่า นี่ค่ะ มีโรงฟอกหนังเสร็จอีกหนึ่งหลังเนาะ เพราะว่าแพรรู้สึกว่าโรง โรงฟอกหนังนี่คือ มันต้อง มันต้องใช้ทำไอ้นี่ใช่ไหม ชุดเกราะใช่ไหม ก็ต้องมีไอ้เนี่ย อ่า เดี๋ยวดูนะ อ๋อ นี่ไง ใช่แล้ว มันต้องมีอันนี้นะคะ คือถ้าเกิดเรามี อ่า เหล็กแท่ง แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เราสามารถทำดาบได้ แล้วก็ถ้ามีเหล็กแท่งกับหนัง เราสามารถทำเกราะได้ให้ทหารของเราเนาะ อันนี้เป็นเครื่องประดับ เราใช้ทองกับเครื่องมือ เอ๊ะ เพราะฉะนั้น เพราะว่าแพรต้องสร้างอันนี้แล้วแหละ ไอ้ มันคือเครื่อง มันคืออันเนี้ย เอาไว้ทำพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ อาจจะสร้างไว้ใกล้ๆอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีคนเผาทองเพิ่ม ไม่ใช่เผาทอง เผา เผาแร่เหล็กนะคะ นี่ฟาร์มแพลก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ซ่อมไปด้วยนะคะ ทำไปด้วย ซ่อมไปด้วย เก็บเงินด้วยค่ะ เก็บ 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 เก็บนะคะ มีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่เคยสร้าง มีอันเนี้ยแต่แพรว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นอะ มันเป็นเครื่องประดับนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ที่หลังดีกว่า อันนี้แพรเคยสร้างหรือยัง เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ นี่ไงสร้างแล้ว มันมีให้แอดด้วยเหรอ อืม ไม่ ไม่ดีกว่า มีอะไรที่แพรยังไม่เคยสร้าง อันเนี้ยหน้าเนี้ยสร้างหมดแล้วนะคะ มีโบสถ์หลังใหญ่ที่แพรยังไม่เคยสร้าง แพรจะสร้างโบสถ์ตรงไหนดีล่ะ สร้างโบสถ์ตรงนี้เลยดีไหมอะ แล้วก็ทำต้นไม้รอบๆ หรือยังไงดี อืม ลองสร้างแล้วกัน สร้างโบสถ์ตรงเนี้ย นี่เลย เราจะสร้างตรงนี้ ฟาร์มเสร็จหรือยัง อ๋อ ฟาร์มใกล้จะเสร็จแล้ว เราจะให้เขามาเกี่ยวข้าวนะ เราจะไม่เอาข้าวตรงเนี้ย ไม่เอา ลบทิ้งไป อ๋อ ไม่ใช่ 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 เอาข้าวออก นี่เอาออก แล้วก็ให้เขาไปเกี่ยวตรงนู้นนะคะ นี่เราจะได้มีคนเกี่ยวข้าวทั้งหมด เอ่อ เจ็ดคนนะคะ อันนี้สอง อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกสองคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนะคะ มีคนว่างงานสองคน เพราะฉะนั้นพายจะให้เขามาสร้างบ้าน สร้างบ้านเพิ่ม หลังใหญ่นี่เลย นี่สร้างไปเลย อันนี้เขาบอกว่าเขาขาดไวน์ อ้อ แล้วก็ตรงนี้แพรลืมไปว่ามันสามารถอัพได้ อืม ใช่แล้วมันสามารถอัพได้ค่ะ แต่แพรยังไม่เคยอัพเลยนะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะ เขาจะสร้างเครื่องมือเวิร์กช็อปในนี้นะคะ อืม มีอะไรให้เราสร้างใหม่ อ๋อ นี่ไง อันนี้เป็นเหมือนแบบสนามสู้กันนะคะ เป็นแบบ เอ่อ ที่เขามีอะไรอะ ดาบที่มันแหลมๆ แล้วก็ขี่ม้าสวนกันนะคะ เขาเรียกกีฬาอะไรแพลวไม่แน่ใจนะ อืม เสียงโบสถ์ดัง ซ่อมที่ดับไฟด้วยนะ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ จะซ่อม <laughs> นี่เลย โอเค นี้เราก็สร้างครบแล้ว แล้วก็ก็มีอันนี้ด้วย ปึ๊บ ดูซิว่าทรัพยากรเรามีอะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหมคะ ข้าวเนี่ยไม่ค่อยขึ้นเลย เพราะว่าเราใช้เลี้ยงหมูนะคะ แล้วเราก็ใช้ในการทำแป้งขนมปังด้วยนะ อืม มันก็เลยใช้เยอะ อันนี้ อ่า หนังขึ้นมาแล้ว มีทองสี่ร้อย มีเหล็กเท่านี้ เสื้อผ้าเราก็ยังน้อยอยู่นะ เครื่องประดับ แพรยังไม่เคยทำนะ แล้วก็ไวน์กับเบียร์ก็คือมีคนกินเรื่อยๆ มันก็เลยไม่ค่อยเพิ่มนะคะ ประชากรมีเยอะนะคะ โอเคแพรว่าวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็ part หน้าเราค่อยมาต่อเติมเพิ่มนะคะ ว่าแพรจะเพิ่มอะไรมั่ง เพราะว่าตอนนี้แพรสร้างเกือบครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งที่จำเป็นอะแพรสร้างหมดแล้วนะคะ มันเหลือ สิ่งที่มันเอ่อ เอาไว้เพื่อความรื่นเริงเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยว part หน้าแพรจะสร้างให้เสร็จแล้วแพรคิดว่าอาจจะจบ part หน้าเลยสำหรับ Season Townsmen นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Preaw Wendy ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ